สวัสดีครับ พบกับผ้าคลุมรถนะครับ ผ้าคลุมรถของ ฟอร์จูเนอร์ นะครับ ตัดตรงรุ่นเลยครับ ผ้าคลุมรถของเราเป็นเนื้อผ้าอย่างเหนียวอย่างทนนะครับ อายุการใช้งานได้นานหลายปีนะครับ สามารถกันน้ำได้นะครับ ตัวเนื้อผ้าเหนียวทนครับ สามารถดึงได้นะครับ ตัวเนื้อผ้า และเนื้อนุ่มครับ คลุมรถไม่เป็นรอยขนแมวนะครับ คลุมกลางแดด โดนความร้อนของแดดก็ไม่ละลายติดสีรถนะครับ เพราะว่าตัวเนื้อเป็นเนื้อผ้านะครับ ไม่ใช่เป็นเนื้อพลาสติก ราคาขายอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ ฟอร์จูเนอร์ แต่ว่า ฟอร์จูเนอร์ คันนี้เป็นลูกค้าสั่งพิเศษนะครับ ก็คือสั่งให้ผ้าคลุมลงถึงพื้นดินเลยเพื่อป้องกันหมาเยี่ยวนะครับ ก็มีบวกราคาเพิ่ม จาก 3,000 บาทเป็น 3,500 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับผม ขอบคุณครับ